สวัสดีค่ะ วันนี้มณีกานต์จะพามาดู ป่ายางนาเนาะที่ให้น้องเขยเขาฉีดยาให้แล้ว มันเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะยุบเนาะ มาดูไม่ได้ตั้งตั้งแต่ มาถ่ายคลิปงวดก่อนก็ยังไม่ได้มาดูสักทีเลย พอดีน้องเขา มาฉีดยาให้แล้วก็ยังไม่ได้มาดูสักทีเพิ่งมาวันนี้ เดี๋ยวมณีกานต์จะพาไปดูนะคะว่า มันเหลืองแค่ไหนเนาะ ประมาณกี่วันสามวัน สามวันที่เขาฉีดให้เนาะสามวันสี่วันนี้มั้งประมาณนี้แหละ ก็ คิดว่าคงจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะยุบหมด เพราะว่ามันเป็นดูดซึมเนาะมันไม่ใช่เผาไหม้ มันไม่ไหวคือมันมันหนาเกิน น้องเขาบอกโอ้โหป้าทำไมมันหนาอย่างนี้บอกว่า เออ มันเจอฝนเนาะ <laughs> มันก็เลยหนา เดี๋ยวมณีกานต์พาไปดูค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ที่น้องเคยเขาฉีดให้เนาะมันก็เหลืองแล้ว แต่ในกล้องมันยังเขียวอยู่แต่ว่า ตัวจริงอ่ะมันเหลือง มันเขียวนิดๆนี่ค่ะ ที่เขาฉีดให้ มันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะยุบ เพราะว่าจีดฉีดเสร็จเจอฝนพอดีเลยนู่น ไม่ไหว อ่าใช้เครื่องตัดหญ้าก็ไม่ไหว เพราะว่ามันหนา มันเป็นอ่าเขาเรียกว่า ยา ยา ยาหวายเนาะ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันมีการต้องใส่บูทมานะเนี่ยมันมีการต้องใส่บูทมา เพราะว่ามันเป็นดูดซึมเนาะ กลัวมันเรามีแผลมีอะไร เนี่ย เหลืองแล้วค่ะ ตอนที่มณีการมาเกี่ยวออกจากโคนต้นเนาะหูย เขียวหมดแบบ <laughs> นี่มันยุบลงมากแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อ่าพญาลาบก็ยังเหลืองเลยเนี่ยพญาลาบเนี่ยเนี่ยตัวอันตรายมากเลย หนามเจ็บมาก เนี่ย เขาเอิ้นบักเสือหมอบเนาะ เนี่ยพญาลาบ กำลังเหลือง ถ้ามันยังไงเดี๋ยวมณีการก็จะมาสะพายเป้เก็บอีกรอบหนึ่ง ให้มันยุบก่อนแล้วจะค่อยทยอยเก็บอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าปีนี้ว่าจะไม่ ไม่ให้มันขึ้นมาก ก็จะ พยายามเอาหญ้าให้มันได้ก่อน เพราะว่า ถ้าโตขนาดนี้แล้วก็ยังโอเคอยู่เนาะ เพราะว่าอันนี้มัน อันนี้คือ ปลูกปลูกที่แรก ก็ประมาณสองแถวเนาะสองแถวสามแถว แล้วมันจะมีรุ่นเล็ก รุ่นเล็ก แล้วก็จะมีรุ่นเล็กอีกทางนู้นนู่น เห็นไหมมันยังเห็นแต่แบบปลายๆ มีรุ่นเล็กอีกรุ่นหนึ่ง คือปลูกสามรอบสี่รอบ ก็เราทยอยหามาใส่เรื่อยเนาะ ไปไหมตุ้ยนุ้ยจะมากับแม่เหรอ นี่แหละค่ะ เขากำลังผลิใบออกอย่างงามเลยดู เนี่ยกำลังเนี่ย กำลังผลิใบออกอีกเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจอฝนแล้วเขาก็น้ำท่วมอีก พอพอพอน้ำแห้งเขาก็สลัดใบทิ้งแล้วเขาก็ เอ่อปงยอดมาใหม่เนาะนี่ก็จะประมาณนี้ ก็เริ่มยุบลงแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากเลย มีเมฆเป็นส่วนมาก <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ มีเมฆเป็นส่วนมาก มีครึมครึม นี่ก็นาของน้องสาวแต่ว่าน้องชายเป็นคนทำเนาะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ บรรยากาศดีมากเลยโคกหนองนา พามาเก็บมะเขือพวง ลูกน้อยๆ เขาเรียกมะเขือมะเขือพวงขาวเนาะมันไม่ใช่มะเขือพวงเขียวมันเป็นมะเขือพวงขาวผู้ลมแรงมากเลย เอาไปกินกับน้ำพริก ลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ในนี้ก่อน ลม โอ้วะ หน่วยงามงามเนี่ย งามขนาดเลยกำลังแสบ <laughs> โอ้ ในป่า โอ้มีมะ มีพริกขี้หนูด้วย พริกขี้นก มีพริกขี้นกด้วย อันนี้นี่จังอันนี้มะเขือพวงใหญ่อันนั้นมะเขือพวงน้อย อยู่สวน ติดวัดกับพ่อได้กินอยู่ นี่อันนี้มะเขือพวงไง มันจะออกสีเขียวๆแต่อันมะเขือพวงหน่อยมันจะออกขาวๆเนาะ เดี๋ยวมานี่การสิไปเบิงผักบุ้ง เดี๋ยวมานี่การสิไปเบิงผักบุ้งนะว่ามันมีผักบุ้งพ่อสิให้หอยบ่ โอเคเดี๋ยวพาไปเบิงเนาะว่ามันมีบ่ ค่ะผักบุ้งมีอยู่ เดี๋ยวมานี่การสิเก็บเอาไปให้หอยเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อันใดงามๆมานี่กันก็สิเอาไปผัดกินกับน้ำพริกเพราะว่าได้ผักมะเขือพวงแล้ว เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวมานี่การสิตัดก่อน โอ้หยอดงามๆอยู่ตัวละ นุยนุยอย่าเพิ่งลงไปว่ะลูก นุยนุยอย่าเพิ่งลงไปให้แม่เอาก่อน สิเลือกเอาหย่อนงามๆซะก่อนโอ้ย หญ้าบาด เราจังค่อยเอาไห่หอย เอาคนกินซะก่อน เบิ่งมีแต่หย่อนงามๆอยู่ดิ หย่อนงามๆอยู่ เดี๋ยวค่อยไปเด็ดออกอีก เลิกบ่เนาะ มันลึกไหมเนี่ย อ้าวนี่ห้อยเขาเอาไปละ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากอ่า รถจะหน้าน้ำเพิ่นจะเอาบ่ คันเพิ่นบ่เอาก็สิเอาทั้งหมดคันเพิ่นเอาก็สิได้แบ่งให้เพิ่น ตุ้ยหนุ้ยอย่าเพิ่งลุยไปวะลูก ตุ้ยหนุ้ย ลุยไปก่อนแม่ยังไงเบิ่งนี้เหยียบเบิดละลูก อย่าเพิ่งลุยไป โอ้ตุ้ยหนุ้ยนี่ สีขาวก็มีสีแดงก็มีเนาะผักบุ้งเพิ่น อันนี้สีขาว เอามีดมาพิดเหล่มตัวนี้ เอามีดหน่อยมากมันสิตัดง่ายกว่านี้ เอามีดใหญ่มาก โอ้ น่ะ มีแต่หยอดงามๆเลย เดี๋ยวเอาใส่ถุงกัน ปลาลูกคอกบ่ มีแต่หยอดงามๆ โอ้บ่แมน จากแม่งเอียงดอก เดี๋ยวไปเบิ่งทางผีกัน นุ้ยนุ้ยเองอยู่ไหน นุ้ยเอ้ย นุ้ยวะ อิหยัง ฮะ อิหยังลูก โอ้ยยุงกัด ผักบุ้งมันอยู่เทิงโคกมันไม่ได้อยู่ในน้ำเนาะ โอ้ยบัดยอกกันเนาะสู เดี๋ยว พาไปเบิ่งทางผิด ทางนี้ก็จะงาม มองนี่งามเบิดอรด มันเป็นผักบุ้งโคกเนาะมันบ่แม่นผักบุ้ง น้ำบ่ทันได้ลงน้ำ อุ้ยมีแต่หยอดงามๆแม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย มีแต่หยอดอ้วๆเลย เดี๋ยวมานี่กันขอโตสาวไปให้หอยก้อนเดือบัดนี้อันนี้เอาไว้คนกิน <laughs> พูดนะ อันนี้เอาให้คนกินเนาะ เอาลืมถุงอันนั้นเอาไว้พุ่น โอเคค่ะเดี๋ยวมานี่กันขอตัวสาวไปให้หอยก่อนเนาะคันยุงกัด ยุงหลายหลาย ค่ะตอนนี้ฟ้ามืดฟ้ามัวมาเลยนู่นมืดมาเลย มืดมาเลยมณีการยัง ได้แค่ครึ่งตะกร้าเอง มัวแต่เก็บเอาไปกิน เดี๋ยว เดินเดินไปขับรถก่อน <laughs> หนีฝนเพราะว่ามันดำปึ๊ดมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเก็บในคลองอันคาง คางหน้านี่แหละค่ะเป็นหน้าของคุณตา คุณตาหงวนเนาะ มันเป็นคลองน้ำ หูแล้วว่ามันอยู่บนนี้ ที่แรกนึกว่าฮะมัน มันมีอยู่แต่ทางผุ่นเนาะบัดนี้ทางผีมันลงง่ายมันเก็บง่าย หูแล้วมือหลังจะได้มาเอาตรงนี้ไปให้หอยเนาะโอ้ หลักทุเรศในจักหน่อย พูนมืดมาแล้ว พุ่น ฟ้ามืดมาเลยพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ มืดมาเลยบัดนี้ โอ้ <laughs> ถึงลมถึงหยังเลยบัดนี้ มันนี่กันกะจี ยังไปหารถหอดหอดหน้าเนี่ยหอดคู่อันนี้แล้วหอดปลายางหน้าแล้ว โอ้ย <laughs> ยัง ยังหนีฝน <laughs> ฝนมาแล้ว ฝนเฮือนท่านบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นสิเปียกฝนน้ำทางบ่ โอ้ย นี่มาหอดรถละ เดี๋ยว นี่ค่ะ มากับรถซาเล้ง โอเคเนาะ เดี๋ยวมานี่การกะ ขอตัวลาไปตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ มือนี้ก็มาแบบชุกละหุกเนาะ มือมือนี้ก็เอาสำนีก็เนาะมานี่กันกับผ้ามาเลาะเลาะทงเลาะทาเลาะปลาหาเก็บผักบุ้งให้หอยนำกระถึงมาเบิงอ่าที่การน้องเขาฉีดมาฉีดยาให้ ยวนยางหน้าน้ำเนาะ ฝุ่นกระไลมาแล้วโอเคค่ะคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าจึงพอกันไหมเมื่อย <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> ฝนไหลแล้ว